สวัสดีครับผมบอลจากพัทยาไอทีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ เดินทางไปจังหวัด ราชบุรีกันนะครับ โดยใช้ตัว ORA GOODCAT GT ตัวนี้นี่คันนี้ การเดินทางนะครับก็จะใช้การเดินทาง เส้นทางปกตินะครับ ไม่ได้มี ความพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราใช้รถไฟฟ้าเดินทางได้ สะดวกสบายนะครับ ไปดูกัน โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่ดูก่อนแบตเตอรี่วิ่งได้อีก 447 กิโลเมตรนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์แบตให้อีกทีหนึ่ง เปอร์เซ็นต์แบต 89 โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลย
การเดินทางครั้งนี้นะครับเราเลือกเส้นทาง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเนื่องจากเราเดินทางในช่วงวันธรรมดา เส้นทางที่ผ่านเข้าไปในตัวเมืองรถมันจะติด เราเลยเลือกผ่านทางเส้นถนนกาญจนาภิเษกแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเลี้ยวออกถนนหมายเลข35หรือถนนพระราม2หรือธนบุรีปากท่อนั่นเองแล้วค่อยเลี้ยวไปทางจังหวัดราชบุรี นะครับ เราใช้เวลาเดินทางตัวเนี้ยประมาณ200กว่ากิโลนะครับก็ ตกอยู่ราวๆ2ชั่วโมงกว่าๆเหนื่อยก็พักนะครับแวะปั๊มได้ตามข้างทางทั่วๆไปเข้ามาที่จังหวัดราชบุรีแล้วนะครับก็ จะเห็นความ เขียวขจีนะครับเราก็ ขับมาเป็นระยะเวลาเนี่ย เกือบ2ชั่วโมงละ เราก็จะหาที่พักรถละ เพื่อเข้าห้องน้ำนะครับแวะกินน้ำก่อนแต่ในกรณีนี้เรายังไม่ชาร์จนะครับเพราะว่า ตัวตลาดนะครับก็จะปิด ราวๆบ่าย 2 โมงนะครับเราก็ แวะนิดนึงแล้วเราก็ เข้าตลาดก่อน
ตอนนี้ถึงราชบุรีแล้วนะครับ ก็เหลือไฟอยู่ 46% อันนี้ขับมาแบบปกติเลยเร็วบ้างช้าบ้าง เหลืออีก 55 นาทีถึงที่หมาย โอเคเดี๋ยวเราไปดูปลายทางกันอีกทีหนึ่ง
การเดินทางนะครับมาในจังหวัดราชบุรีนะครับ ไปที่ตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ย การเดินทางสบายมากนะครับ ถนนกำลังทำกำลังลาดยางอยู่ แต่ว่าวิ่งสบาย ไม่มีปัญหารถติดหรือไม่มีปัญหาที่เกิดการจราจรคับคั่งนะครับ แต่เนื่องด้วยตอนนี้ ผมมาในวันปกติด้วย ถ้ามาในวันที่เป็นเทศกาลหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ก็รถอาจจะเยอะนิดนึง แต่ว่าการทำผิวถนนตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้เราก็มาถึงตลาดโอ๊ะป่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ การจอดรถนะครับ เราก็จะจอดชิดริมข้างทางได้ หรือจะเข้าไปจอดในวัดก็ได้นะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เข้าวัดไหว้พระทำบุญซะก่อน วัดที่อยู่ตรงข้ามตลาดนะครับ ก็เป็นวัดในชุมชนชื่อว่าวัดป่าท่ามะขามนะครับ อยู่ขวามือ นะครับ เมื่อเราจอดรถแล้วเราเข้าไปไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วเราก็เดินทางมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตลาดนี้ก็จะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ข้างในก็จะมีแนวทางปฏิบัติของชุมชนเขาอยู่ ดังนั้นเวลาเรามาแล้วเนี่ย เราก็ทำตามแนวทางปฏิบัติของชุมชนเขานะครับ เพื่อรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมหรือรักษาสภาพวัฒนธรรมของเขาให้ดีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านซุ้มประตูทางเข้าของเขาไปนะครับ ด้านบนเขาก็จะประดับไปด้วยศิลปะของเขานะครับ เดี๋ยวเราเดินผ่านตรงทางเข้าเข้าไปด้านใน ด้านในก็จะประกอบไปด้วยร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ชาวกะเหรี่ยงชาวหมู่บ้านเนี้ยเขามาทำเป็นร้านค้าขายสินค้าชุมชนอาหารนะครับ ให้เรา เลือกซื้อเลือกรับประทานกันนะครับ เราสามารถเลือกโต๊ะเลือกนั่งกินในที่ต่างๆที่เขาจัดเตรียมไว้ได้นะครับ บริเวณที่เป็นแคร่ไม้ไผ่ทั้งหมดก็จะมีระเบียบให้ถอดรองเท้านะครับ แล้วก็ สามารถนำอาหารเข้าไปนั่งกินได้ และที่สำคัญตอนเช้าที่นี่มีตักบาตรด้วยนะสำหรับคนที่ พักผ่อนอยู่หรือมานอนโฮมสเตย์หรือมานอนที่รีสอร์ทใกล้ๆนี้ แล้วก็ตอนเช้าอยากจะตักบาตรพระก็มาตักบาตรที่นี่ได้นะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาข้างในของ ชุมชนเขามีเตรียมชุดตักบาตรไว้ให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ จังหวัดราชบุรีก็ บรรยากาศก็แบบนี้เลย
เมื่อได้นั่งชิมอาห หารนั่งพักให้อิ่มหนำสำราญกันแล้วนะครับ เราก็เตรียมที่จะออกจาก ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ให้เห็นบรรยากาศหน่อย จุดที่จะถ่ายรูปจุดที่จะเช็คอินทางชุมชนนะครับ เขาก็เตรียมไว้ให้แล้ว รวมถึงผลิตภัณฑ์พื้นบ้านด้วย ที่เป็น ของที่ระลึกต่างๆ หรือจะเป็นเรื่องของการ นวด นะครับ ก็มีบริการอยู่ และจุดหมายที่เรากำลังจะไปต่อจากตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็คือ อุทยานแห่งชาติ อุทยานหินเขางูนะครับ ซึ่งเป็นเหมืองหินเก่า ตอนนี้ก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีแล้ว ต่อจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปยัง การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคจอมบึงนะครับ ระยะทาง 30 กว่ากิโล เพื่อชาร์จรถก่อน ชาร์จสัก 80% เพื่อที่เราจะไปเที่ยวอุทยานเขางู แล้วก็ กลับกรุงเทพนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตัวการไฟฟ้านะครับ ที่การไฟฟ้าจอมบึง มาแวะชาร์จรถนะครับ ก็ มี1หัวชาร์จ นี่ ชาร์จได้สบายนะครับ มีจุดรับรองด้วยนี่ มีน้ำมีที่นั่งให้ รอระหว่างการชาร์จ หรือถ้าเราบอกให้เราอยากจะ นั่งอยู่ใน รถแล้วชาร์จก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ คนที่มือใหม่ ไม่รู้ว่าจะชาร์จยังไงก็มีวิธีชาร์จให้อยู่ นี่ด้านหน้า ว่าจะ ทำอย่างไร นะครับ หัวชาร์จมี1หัวนะครับ ก็รองรับการชาร์จรถได้ทีละคัน ตอนนี้เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอจอมบึง ของหัวชาร์จเป็น PA Volta นะครับ ก็ถือว่าดี วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ แต่ว่าก็ เราพอเปิดประตูไว้สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามา ชาร์จรถยนต์นะครับ ก็แวะเข้ามาได้ ดีเข้ามาแล้วหัวชาร์จว่างก็เลย ชาร์จสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ ขับมาตั้งแต่เช้าเพิ่งมาชาร์จตรงนี้ ตอนขับมาแบตไม่ได้เต็ม แบตประมาณ 90% นะครับ แล้วก็ มาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย แล้วก็ แวะมาชาร์จที่จอมบึงก่อน แล้วก็จุดต่อไปที่เราจะไปคือเขาหินงู นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยกลับกรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นการใช้รถไฟฟ้าภายใน 1 วัน วันนี้เรามาเที่ยวพื้นที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็เป็น one day trip ง่ายๆนะครับ ภายใน 1 วันเลยอ่ะงั้นทำคลิปไปด้วยนะครับ คนที่ดูคลิปนี้อาจจะบอกเฮ้ยคลิปมันไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่า มันมองให้เห็นว่าเราสามารถใช้รถไฟฟ้าเที่ยว รอบนอกกรุงเทพได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีที่ชาร์จไหม มันจะชาร์จยากไหม ขับไปเถอะตามเส้นทางมีทั้งหมด หรือไม่ใครบอกว่าอยาก safe safe ก็ หาจุดชาร์จ หรือหาตำแหน่งชาร์จใน map เอาไว้ เราก็สามารถวางแผนการเดินทางได้ นะครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่ ข้างในนี่อยู่ในที่ชาร์จเลยรถชาร์จอยู่ นะครับ ถ้ามาเทศกาลก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่า มันก็ต้องแบ่งเรื่องของที่ชาร์จกัน ใช้แบ่งเวลากันชาร์จได้เล็กๆน้อยๆถ้ามันมีคนมาต่อคิวหลายๆคน นะครับ หรือเราบอกว่าเรามาก่อนเราอยากจะ ชาร์จแบบ 80 หรือ 100 ก็ไม่มีใครว่า นะครับ ในส่วนของต่างจังหวัดก็จะมีเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันมีเกือบทุกปั๊มนะครับ ถ้าเขาขยายจุดสถานีชาร์จไปเรื่อยๆ แล้วขับมาก็ไม่ได้เบาความเร็วก็ขับความเร็วปกติเร็วบ้างช้าบ้างตามลักษณะของเส้นทาง นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ เราค่อยไปดูกันว่าเราเดินทางเป็นยังไงบ้างในแต่ละ ช่วงเวลาของวันนี้นะครับ
สรุปนะครับ ไปอุทยานเขางู อุทยานหินเขางูไม่ทันนะครับ เพราะว่าพายุเข้าก่อน แล้วก็เลยขับต่อมานะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเลย เราเลี้ยวเข้า นครปฐมเพื่อแวะซื้อ ของกิน แต่ว่าตอนนี้ก็ สภาพ พายุมาละ พายุมาทันละ นะครับ อีกสักพักหนึ่ง ก็น่าจะเป็นพายุฝนลงแบบเต็มที่ เพราะว่ามีมาทั้งลมด้วย แล้วก็ เรื่องของการพยากรณ์อากาศตอนเช้าเขาก็บอกแล้วว่า ราชบุรีนครปฐมก็จะมีพายุฝนลงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เรารอสักพักหนึ่งเราก็จะออกจากนครปฐมแล้วเข้ากรุงเทพมาดูแบตเตอรี่กันบ้าง นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้วิ่งได้อีก316กิโลเมตรนะครับ ดูที่หน้าจอ สรุปหน้าจอหน่อย นี่นะครับ แบตเตอรี่เมื่อกี้เราชาร์จมาอยู่ประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เรา เหลือวิ่งได้อีก316กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ดูเปอร์เซ็นต์แบตก็คือ63นะครับ การใช้พลังงานเฉลี่ยเมื่อสักครู่นะครับเป็น 11.1 เพราะว่ารถมันติดมันวิ่งได้เร็วมากไม่ได้นะครับ ก็โอเค นี่ก็ใช้งานได้ส่วนปัดน้ำฝนก็ทำงานตามปกตินะครับ คือถ้า ใครขับช่วงฝนแรงๆผมก็แนะนำว่า ควรใช้แค่ สเต็ป คงที่นะครับความเร็วคงที่ในระดับช้า ไม่ต้องปัดเร็วนะครับปัดเร็วไปก็ไม่เกิดประโยชน์มองไม่ชัด ครับตอนนี้ก็ ทั้งฝนตกแล้วก็รถแน่นอยู่ แล้วก็ ตัว องค์พระปฐมเจดีย์มีงานด้วย นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะออกเดินทางแล้วก็เข้ากรุงเทพกันนะครับให้รู้ว่าเราก็วิ่งได้สบายๆนะชาร์จ1ครั้งแล้วก็กลับ นะครับจริงๆไม่ชาร์จก็ได้ถ้าเราวิ่งไปแบบ คุมความเร็วไปให้มันได้พอเหมาะพอสมนะครับกับเส้นทางระยะแค่กรุงเทพราชบุรีแล้วก็กลับมากรุงเทพเนี่ย เหลือๆสำหรับ ORA GOODCAT นะครับ